สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคในการซื้อสินค้าออนไลน์ของคนกลุ่มช่วงอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เป็นสินค้าประเภทกาแฟเพื่อสุขภาพมานำเสนอค่ะ จัดทำโดยสมาชิกสองคนตามนี้นะคะ หนูชื่อสายป่านค่ะ อีกคนชื่อพี่บุ๊กค่ะ เรามานำเสนอพฤติกรรมของคนเจเนอเรชัน Baby Boomer หรือ Gen B เป็นกลุ่มคนที่เกิดในช่วง พศสองสี่แปดเก้า ถึง สองห้าศูนย์เจ็ด ในการนำเสนอนี้ขออนุญาตเรียกว่าคน Gen B นะคะ ส่วนมากเป็นคนรุ่นปู่ย่าตายาย หรือคนวัยเกษียณที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป มีลักษณะจริงจัง ประหยัด ใช้ชีวิตทุ่มเทให้กับการทำงาน ยึดติดกับธรรมเนียมประเพณี ให้ความสำคัญในการดูแลและใส่ใจสุขภาพ มีสังคมและชอบพบปะเพื่อนฝูง มีความชื่นชอบการหาซื้อสินค้า และที่สำคัญไม่ค่อยถนัดการใช้โซเชียลมีเดียและเทคโนโลยี แต่ก็สามารถเข้าถึงได้ค่ะ ในด้านความเป็นผู้บริโภค คน Gen B ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเลือกซื้อสินค้า โดยมีราคาเป็นที่ตั้ง เนื่องจากเป็นวัยที่สร้างรายได้และสะสมด้วยตัวเองมา จึงต้องให้ความสำคัญกับการตัดสินใจซื้อสินค้าที่ถูกและคุณภาพเหมาะสมที่สุด ด้านการเข้าถึงเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต ซึ่งข้อมูลรายงานพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี ที ดี เอ ได้เปิดเผยกลุ่มตัวอย่างคน Gen B ดังนี้ ใช้งานอินเทอร์เน็ตเฉลี่ย เก้า ชั่วโมง สามสิบห้า นาทีต่อวัน ใช้โซเชียลมีเดียเฉลี่ย แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค้นหาข้อมูลออนไลน์เฉลี่ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่านบทความออนไลน์และรับข่าวสารเฉลี่ย หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดูหนังฟังเพลงและรับสื่อบันเทิงออนไลน์เฉลี่ย หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ติดต่อสื่อสารออนไลน์เฉลี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค Gen B โดยใช้ทฤษฎี หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช Who ลูกค้าของเราคือใคร ในที่นี้นำเสนอคนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป What ลูกค้าต้องการอะไร ต้องการกาแฟที่ดูแลสุขภาพตนเอง อยากควบคุมไขมันหรือน้ำตาล Why ทำไมลูกค้าต้องเลือกซื้อสินค้าของเรา เป็นสินค้าที่ตรงตามความต้องการของกลุ่มคน Gen B เช่น เป็นกาแฟช่วยควบคุมคอเลสเตอรอล ควบคุมระดับน้ำตาล หรือมีคอลลาเจนช่วยให้ผิวพรรณดี When กลุ่มเป้าหมายจะซื้อสินค้าเมื่อไหร่ เมื่ออยากดูแลสุขภาพ หรือซื้อเป็นของฝากในช่วงเทศกาลต่างๆ Where ลูกค้าจะซื้อสินค้าได้จากที่ไหน ได้ทุกที่ทุกมุมของประเทศไทย เพราะสั่งผ่านระบบออนไลน์ได้ Whom ใครที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้า สามี ภรรยา หรือลูก ลูกค้ามีเงื่อนไขอะไรที่ทำให้ตัดสินใจซื้อ นั่นก็คือ how นะคะ ด้วยยุคนี้เราจะใช้โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมในการจูงใจคน Gen B จัดส่งไวภายใน หนึ่งถึงสอง วัน รวดเร็ว และสามารถเข้าถึงได้ง่ายผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ วนการตัดสินใจซื้อขั้นที่ หนึ่ง การตระหนักถึงความต้องการ สิ่งกระตุ้นภายในคือติดกาแฟแต่อยากดูแลสุขภาพด้วย สิ่งกระตุ้นทางการตลาดคือราคาและการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายต่างๆ ขั้นที่ สอง การแสวงหาข้อมูล การแสวงหาข้อมูลภายใน เคยใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้มาบ้างไหม เห็นผลอย่างไร การแสวงหาข้อมูลภายนอก คือการรับรู้จากโฆษณา ตัวแทนจำหน่าย หรือเพื่อนๆที่เคยลองใช้มาก่อนแล้ว ขั้นที่ สาม การประเมินทางเลือก เปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ แบรนด์ ราคา คุณภาพ หรือโปรโมชั่นต่างๆ กับแบรนด์อื่นๆ ขั้นที่ สี่ การซื้อ รายยี่ห้อร้านค้าจะขึ้นอยู่กับแบรนด์ดังๆ หรือที่เป็นที่นิยมในขณะนั้นๆ ปริมาณการซื้อดูโปรโมชั่นว่าควรซื้อยังไงถึงจะคุ้มค่าที่สุด วิธีการชำระเงิน คน Gen B ก็ต้องการความสะดวกเช่นกัน ควรรับชำระได้ทุกแบบ ขั้นที่ ห้า การประเมินหลังการซื้อ ได้ตามที่คาดหวังหรือไม่ เช่น กาแฟเพื่อสุขภาพ ดื่มแล้วระดับน้ำตาลในเลือดลดลงจริง ก็ถือว่าเป็นไปตามที่เราต้องการ พอใจไม่พอใจ ถ้าพอใจกับยี่ห้อนั้นๆ ได้ผลจริงก็จะเกิดการซื้อซ้ำ หรือหากไม่พอใจอาจจะดูตัวเลือกเป็นแบรนด์อื่นๆ
สรุปพฤติกรรมการซื้อกาแฟเพื่อสุขภาพของคนกลุ่ม Gen B นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าคนกลุ่มนี้จะตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่าย เนื่องจากเอ่อมีเพื่อนมาแนะนำหรือตนเองไปเห็นจากสื่อต่างๆในโซเชียลหรืออาจจะสื่อโฆษณาต่างๆ และทำการซื้อโดยการแอดไลน์หรือโทรเข้า call center นะครับ พอซื้อมาแล้วก็จะเห็นผลหรือไม่เห็นผลก็ว่ากันไปอีกที โดยรวมแล้วผมคิดว่าตัดสินใจซื้อได้ง่ายครับ
ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมการนำเสนอของเรา หากมีข้อผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ